วันนี้ไปหาเสื้อปลอมมาให้รีวิวให้น้องๆดูนะครับ คนที่คอมเมนต์มานะครับผม วันนี้ก็มี 2 แบรนด์นะครับ จะมี CCOO นะครับ แล้วก็ boylondon นะครับ เดี๋ยวมาให้ดูว่าอันไหนแท้อันไหนปลอมนะครับปะ นี่ซ้ายนะครับกับขวานะครับผม มารีวิวให้ดู โอเค น้องๆนี่ถามกันเยอะมากว่าไหนแท้ไหนปลอม เห็นอย่างนี้นะครับ ปลอมจ๋านะครับ ปลอมแท้ๆเลยนะครับผม อันนี้คือปลอมแท้ๆนะครับ
It's terrifying, it's terrifying. That we're meant to be. We are, we are.
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเติ้ลช่อง Option วัยรุ่นศรีราชา Channel นะครับผม วันนี้นะครับ หายไปนานเลย วันนี้ไปหาเสื้อปลอมมาให้รีวิวให้น้องๆดูนะครับ คนที่คอมเมนต์มานะครับผม วันนี้ก็มี 2 แบรนด์นะครับ จะมี CCOO นะครับ แล้วก็ boylondon นะครับ เดี๋ยวมาให้ดูว่าอันไหนแท้อันไหนปลอมนะครับ คอมเมนต์มาก่อน ซ้ายกับขวานะครับ อันไหนแท้อันไหนปลอมนะครับ เดี๋ยวคอมเมนต์มาก่อนนะครับผม เดี๋ยวรอก่อน อยู่งี้ เห็นปะ นี่ ซ้ายนะครับ กับขวานะครับผม มารีวิวให้ดู โอเค เดี๋ยวคอมเมนต์มานะครับว่าไหนแท้ไหนปลอม เดี๋ยวมาดูหลักการดูนะครับผม หลักการดู มาดูเสื้อแท้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเฉลยเลยกัน เสื้อแท้อยู่เป็นปักนกน้ำเงินนะครับผม อยู่ขวามือนะครับ เดี๋ยวมามีหลักการให้ดูนะครับ นี่หลักการนะครับ หลักการก็จะเสื้อแท้นะครับ ขั้นแรกนะครับผม ผ้าเลยนะครับ ผ้าหนามากนะครับ ผ้าหนามาก แล้วก็จะมีป้ายนะครับผมว่า CCOO นะครับ แล้วก็ผ้าหนา นี่ ถ้าสมมุติว่าเรายืดอย่างนี้นะครับ เห็นชัดเลยนะครับว่าเป็นผ้าหนานะครับผม แล้วก็มีป้ายอย่างนี้นะครับว่า CCOO นะครับผม แล้วก็ตามด้วยไซส์ เห็นไหมครับ แล้วก็ป้ายอย่างนี้ ป้ายจากบริษัทนะครับผม ราคาป้าย 590 บาท อันนี้คือ basic นะครับ เขาเรียกว่า basic นะครับผม สีเทานะครับ แต่นี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็นนกสีน้ำเงินนะครับผม ของปลอมไม่รู้ว่ามีหรือยังนะครับ แต่วันนี้หานกสีดำมาได้นะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับ เป็นตรงชายล่างนะครับผม ชายล่างนี้นะครับ เขียนว่า CCOO 1965 นะครับ รุ่นนี้ก็จะสกรีนเขาเรียกว่าเย็บเข้ากับเสื้อเลยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีป้ายบริษัท แล้วก็ป้ายราคา แล้วก็บาร์โค้ดนะครับ อันนี้คือ basic นะครับ ดูง่ายๆนะครับ basic แล้วก็นกจะเล็กนะครับ นกจะไม่ใหญ่นะครับ นกจะไม่ใหญ่นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ แล้วก็เทียบกับของปลอม อันนี้ของปลอมนะครับผม ของปลอม ป้ายนะครับ มีป้าย CCOO เหมือนกันนะครับ แต่ข้างหลังนะครับ ว่างเปล่านะครับผม ไม่มีป้ายบริษัท ไม่มีราคา ไม่มีบาร์โค้ดนะครับ แล้วก็ข้างในนี้เห็นชัดนะครับผม ว่าสกรีนเย็บว่า CC O นะครับ แต่เป็นแบบบางเฉียบแล้วก็ดูผ้าดูเนื้อผ้านะครับ บางมากก็คือถ้าอย่างเงี้ยก็คือมันบางอ่ะก็คือถ้าคนใส่นะครับคนที่เคยใส่คนที่เล่นนะครับก็จะรู้นะครับผมว่าบางมาก แล้วก็ตรงนี้นะครับตรงนี้ของแท้ก็มีนะครับบางรุ่นนะครับของแท้ก็มีนะครับดูตรงนี้ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็คล้ายๆเลยนะครับเหมือนเลยนะครับ ถามว่า 100% นะครับตัวนี้ก็ 80% นะครับเหมือนมากแล้วก็ที่สำคัญนะครับนกนะครับนกใหญ่นะครับนกใหญ่ของแท้ไม่มีนะครับนกใหญ่ของแท้ไม่มีจะมีบางรุ่นนะครับผมจะมีบางรุ่นแต่ถ้ารุ่นเบสิกอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยออกมานะครับที่ใหญ่แบบนี้ส่วนมากจะเล็กนะครับเล็กประมาณนี้ เล็กประมาณเหมือนของแท้นะครับนี่ประมาณนี้เปรียบเทียบให้ดูชัดๆก็คือ เราหาที่แบบเหมือนเดะมาไม่ได้นะครับแต่นี้จะเปรียบเทียบให้ดู ฝั่งขวานี่คือแท้นะครับนกจะเล็กนะครับผมแล้วก็ปักสวยงามนะครับ ปักสวยงามแล้วก็ผ้าหนานะครับ แล้วก็มีป้ายชัดเจนนะครับผมมีป้ายราคานะครับมีป้ายราคาป้ายบาร์โค้ดชัดเจนนะครับ ต่อไปนะครับ ของปลอมนะครับนกจะใหญ่นะครับผมนกจะใหญ่แล้วก็ป้ายตรงนี้เล็กนะครับแล้วก็ไม่มีป้ายไม่มีบาร์โค้ดนะครับแล้วก็ไม่มีราคาบอกนะครับผม อันนี้คร่าวๆนะครับ นี่เทียบอย่างนี้ แต่ถ้าคนมองไกลๆนะครับก็จะมองออกนะครับว่าอันไหนแท้อันไหนปลอมนะครับคนเล่นก็จะรู้นะครับต่อไปเป็น boylondon นะครับ boylondon นี่คือ น้องๆนี่ถามกันเยอะมากว่าไหนแท้ไหนปลอม เห็นอย่างนี้นะครับ ปลอมจ๋านะครับปลอมแท้ๆเลยนะครับผมอันนี้คือปลอมแท้ๆนะครับ อันนี้ไม่เสื้อยืดลายนี้ไม่มีนะครับแต่จะมาเปรียบเทียบให้ดูกับฮูดนะครับสีเขาเอามาเลียนแบบฮูดนะครับ ฮูดสีนี้นะครับสีดำนะครับจะมีดำนะครับดำแล้วก็ทองนะครับผม ดำ เขาเรียกว่าอะไรสกรีนทองนะครับเป็นถี่ๆอันนี้คือของแท้เปรียบเทียบสีให้ดูนะครับแต่เสื้อยืดลายนี้มันไม่มีอยู่แล้วนะครับของแท้ นี่ลายทองก็จะเป็นทองแบบ เขาเรียกว่าทองอะไรวะทองอ่อนใช่ปะไม่ใช่ทองเหลืองอะเห็นปะอันนี้มันจะเป็นทองเหลืองเห็นไหม ที่อันนี้มันสกรีนเป็นทองเหลือง อันนี้คือทองแบบเขาเรียกเป็นสีทองเลยอะแต่เนี้ยคือทองเหลือง เรียกไม่ถูกกันแต่จะรู้นะครับแล้วก็ป้ายนะครับป้ายของแท้ไม่มีแบบนี้นะครับข้างหลังก็คือสีขาวล้นไม่มีนะครับแล้วแต่เกรดนะครับ แท้เหมือนก็มีนะครับแท้เหมือนก็มีแต่นี้อันนี้แท้คือเอ้ยอันนี้คือปลอมปลอมจ๋าเลยนะครับปลอมน่าจะเกรดต่ำเลยแต่แท้เกรดสูงๆก็มีปลอมเกรดสูงๆก็มีนะครับผม แต่แล้วแต่คนดูเป็น แต่นี้จะมาเปรียบเทียบสีให้ดูแล้วก็ป้ายนะครับหลักการดูก็คือป้ายจะประมาณนี้ boylondon แท้นะครับป้ายยาวแบบนี้นะครับแล้วก็มีถ้าอันนี้คือช็อปเขาเรียกว่าช็อปนอกนะครับช็อปนอกคือช็อปเกาหลีนะครับผมช็อปนอกช็อปไทยก็คือที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับว่ามันต่างกันยังไงนะครับต่างกันที่ ตรงราคานะครับ ถ้าช็อปไทยจะมีราคาบาทนะครับผมแต่ช็อปนอกไม่มีราคานะครับ แต่ผ้าเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะ แต่แค่นำเข้าคนละวิธีนะครับประมาณนี้ดีกว่า ที่หลักการการพูดให้เข้าใจนะครับ แต่ถ้าปลอมนะครับปลอม ปลอมปลอมแบบเขาเรียกว่าอะไรเกรดดีก็มีนะครับ จะเหมือนเดะแต่เราหามาได้เท่านี้ที่จะมารีวิวบอกน้องๆนะครับ ผ้านะครับจะบางเลย แต่ถ้าของแท้นี่คือผ้าหนาเลย เดี๋ยวให้ดูเสื้อยืด ให้ดูเสื้อยืด boylondon แบบของแท้นะครับ แต่ไม่มีมันไม่มีลายที่เหมือนกับของปลอม แต่เราเอาของแท้ให้ดู นี่ถ้าเสื้อยืดก็จะแท้ก็จะประมาณนี้ เป็นผ้าหนานะครับ แล้วก็มีป้ายห้อยอย่างนี้ ป้ายตรงเนี้ย ป้ายตรงคอนะครับ อันนี้คือของปลอม ของแท้จะเป็นประมาณนี้จะมีดาวหน่อย แต่ของปลอมบางรุ่นก็มีนะครับ บางรุ่นเกรดดีมันก็มีนะ เหมือนเดะเลย แล้วก็นี่ถ้าแท้ก็สกรีนออกทองทองอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าปลอมสกรีนออกทองเหลือง ก็คนที่เคยใส่นะครับ จะดูง่ายๆนะครับ จะดูออกสำหรับคนที่อยากให้ดูนะครับ ไม่เข้าใจก็ทักมาถามทางเพจได้นะครับ เพจ Option วัยรุ่นศรีราชานะครับผม เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับ แต่สำหรับน้องๆคนที่จะใส่แท้ใส่ปลอมนะครับ ก็คือใส่ได้เหมือนกันนะครับ คือทางเราไม่ได้บูลลี่นะครับ ว่าไหนแท้ไหนปลอม แต่พอดีที่ร้านขายของแท้ก็เลยมาเปรียบเทียบให้ดูว่าคุณภาพเนื้อผ้ามันต่างกันนะครับผม แล้วก็สำหรับคนที่อยากให้รีวิวให้ดูแบรนด์ไหนนะครับ ทักมาบอกได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะมีอะไรดีๆมาให้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ